สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับ วันนี้มีแร็ค สิบสอง ยู เข้ามานะครับ ตัวนี้ลึกประมาณ ยี่สิบสอง ครึ่งนะครับ หรือประมาณเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาความชัวร์ดีกว่า เออ เดี๋ยววัดให้ใหม่ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ อืม ยี่สิบเอ็ดครึ่งครับพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดครึ่งครับ เป็นแร็คคอมแพคนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ สิบสอง ยู ฝาครบนะครับ มีล้อด้วยนะครับ ล้อก็สภาพได้อยู่นะ ล้อเนี่ยครับ โอเคอยู่ นะครับ ล้อพอดูได้อยู่นะครับ สภาพโอเคอยู่นะ อาจจะมีรอยสนิมบ้างนะครับผม เอาไปขัด เอาไปทำความสะอาดกันเอาเอง นะฮะ บ้านห้วยแก้ว ห้วยราชา เออ หมู่หก อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับ เป็นเหล็กคอมแพค มีล้อนะครับ ล้อก็ สึกบ้างแล้วแหละ นี่เอา นะครับ ประมาณ สิบสอง ยู ฝาปิดครบนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ชมกันหน่อยครับผม ว่า นี่นะครับ อันนี้ด้านในนะครับ พอได้อยู่พี่น้องนะครับ สภาพโอเคเลยนะ ยางเยิงอะไรอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ได้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมเป็นเหล็กประมาณ สิบสอง ยู นะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครึ่งมีล้อนะครับ ตามสภาพนี้เลยนะ ใครที่ เอาไปใส่นะครับ power ก็ได้นะตัวนี้ แล้วก็ ในส่วนของ เครื่องปรุงสำหรับท่านใดที่เอาไปเข็นนะครับ พื้นที่ไม่ต้องยกเหมาะมากเลยครับผม สามพันห้าร้อย บาทครับผม รับเอง ค่าจัดส่งน่าจะเอาเรื่องอยู่ ถ้าเขตอีสานก็ น่าจะมี สามร้อย อ่ะนะครับ ก็ สามพันห้าร้อย รับเองก่อน รวมส่ง สามพันแปดร้อย แล้วกัน ซื้อใหม่ สี่พัน ไม่อยู่แน่นอนครับผม นะ รุ่นนี้นะ น่าจะมีห้านะ ถ้ามีล้อด้วยนะครับ สนใจโทรมาครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด หก เจ็ด สามพันห้าร้อยสิบสอง ยู ลึกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครึ่งนะครับ